เวนะ
นุภาเวนะ
สัพพะ
สัพพะ
สังฆา
สังฆา
นุภาเวนะ
นุภาเวนะ
วันจันทร์
วันจันทร์
จะเทวานัง
จากเทวานัง
โทราภัง
พุทโธลาภัง
ภาวิสติ
มาวิสติ
โจะมหาลาภัง
พุทโธ จะมหาลาภัง สัพพะทุกขัง
วินาศสันติ
วินาศสันติ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อายุวัฒนะ
ชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคาฉามิธัมมังอายุวัฒนังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคาฉามิสังฆังอายุวัฒนังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคาฉามิทุติยมปิพุทธังอายุวัฒนังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคาฉามิทุติยมปิธัมมังอายุวัฒนังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคาฉามิทุติยมปิสังฆังอายุวัฒนังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคาฉามิตติยมปิพุทธังอายุวัฒนังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคาฉามิตติยมปิธัมมังอายุวัฒนังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคาฉามิตติยมปิสังฆังอายุวัฒนังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคาฉามิ สัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมโอตนะธรรมาสสวาคาตาเสวเตจิตานโมมหาสังฆังสาปิวิสุทธสีลติติโนนะโมโอมาตยาราธาสรัตนาตยาสสาทุกังนะโมโอมกาติตาสตาสวาทุตยาสปินะโมกาลาปภาเวนะวิคันจันตุปาทวานโมกาลานุภาเวนะสุวาทิโหตุสัพพทานโมกาลาจเตเชนะวิธิมิโหมิเตชะวา บุรพาสมิงธรรมเมตังบุรพาสมิงสังฆานังพุโทมิยังวัจจยให้ทุกให้โศกให้โลกให้ไปสัพพะเสนียดจังไรให้ไปดันดีก็ปีให้เกี่ยวก็เดือดใกล้กายก็วันให้นั่นดับไปสัพพะทานังสัพพะลาภังวันตุเมอาราคันโตสลาคันโตอาคเนรสมิงโอทนังอาคเนรสมิงธรรมเมตังอาคเนรสมิงสังฆานังพุโทมิยังวัจจยให้ทุกให้โศกให้โลกให้ไปสัพพะเสนียดจังไรให้ไปดันดีก็ปีให้เกี่ยวก็เดือดใกล้กายก็วันให้นั่นดับไปสัพพะทานังสัพพะลาภังวันตุเมอาราคันโตสลาคันโตทักษิณสเมโหทนังทักษิณสเมธรรมเมตังทักษิณสเมสังฆานังพุทโธมิยังวัจจยให้ทุกให้โศกให้โลกให้ไปสัพพะเสนียดจังไรให้ไปดันดีก็ปีให้เกี่ยว ก็วันให้หายนั่นดับไปสัพพะตานังสัพพะลาภังวันตุเมลาคันโตสลาคันโตหอดีละสเมโหตนังหอดีละสเมพระธรรมเมตังหอดีละสเมพระสังฆานังพุทโธ วันใจให้ทุกให้โศกให้โรคให้ภัยสัพพะเสนียดจังไรให้ไปนันทีก็ปีให้เกิดก็เดือนให้กายก็วันให้นั่นดับไปสัพพะตานังสัพพะลาภังวันตุเมลาคันโตสลาคันโตปัจจิลสเมโหตนังปัจจิลสเมพระธรรมเมตังปัจจิลสเมพระสังฆานังพุทโธพยามวันใจให้ทุกให้โศกให้โรคให้ภัยสัพพะเสนียดจังไรให้ไปนันทีก็ปีให้เกิดก็เดือนให้กายก็วันให้หายนั่นดับไปสัพพะตานังสัพพะลาภังวันตุเมลาคันโตสลาคันโตพยาสเมโหตนังพยาสเมพระธรรมเมตังพยาสเมพระสังฆานังพุทโธพยามวันใจให้ทุกให้โศกให้โรคให้ภัยสัพพะเสนียดจังไรให้ไปนันทีก็ปีให้เกิดก็เดือนให้กายก็วันให้หายนั่นดับไปสัพพะตานังสัพพะลาภังวันตุเมลาคันโตสลาคันโตอุดรสเมโหตนังอุดรสเมพระธรรมเมตังอุดรสเมพระสังฆานังพุทโธพยามวันใจให้ทุกให้โศกให้โรคให้ภัยสัพพะเสนียดจังไรให้ไปนันทีก็ปีให้เกิดก็เดือนให้กายก็วันให้หายนั่นดับไปสัพพะตานังสัพพะลาภังวันตุเมลาคันโตสลาคันโตอีสานสเมโหตนังอีสานสเมพระธรรมเมตังอีสานสเมพระสังฆานังพุทโธพยามวันใจให้ทุกให้โศกให้โรคให้ภัยสัพพะเสนียดจังไรให้ไปนันทีก็ปีให้เกิดก็เดือนให้กายก็วันให้หายนั่นดับไปสัพพะตานังสัพพะลาภังวันตุเมลาคันโตสลาคันโตอากาศสเมโหตนังอากาศสเมพระธรรมเมตังอากาศสเมพระสังฆานังพุทโธพยามวันใจให้ทุกให้โศกให้โรคให้ภัยสัพพะเสนียดจังไรให้ไปนันทีก็ปีให้เกิดก็เดือนใกล้กายก็วันให้หายนั่นดับไปสัพพะตานังสัพพะลาภังวันตุเมลาคันโตสลาคันโตปัตเวสเมโหตนังปัตเวสเมพระธรรมเมตังปัตเวสเมพระสังฆานังพุทโธพยามวันใจให้ทุกให้โศกให้โรคให้ภัยสัพพะเสนียดจังไรให้ไปนันทีก็ปีให้เกิดก็เดือนใกล้กายก็วันให้หายนั่นดับไปสัพพะตานังสัพพะลาภังวันตุเมลาคันโตสุลาคันโต เกสาโลมานะคาทันตาตะโจมังสังนาหาโลอาทิอาทิมิจังวะกังหยังยะกนังกิโลมะกังเปียวกาภาภาสังอันตังคุณังกริยังกริสังปิตังเสมังบุโปโลยตังเสโตเมโตสุสาเนโรสิกานิกาลติกามุทังมัตเกมัตลุงคันติ พุทธรัตนังโอตถังอุตมังวลัง เทวมนุสานังพุทธเตเจนะโสตินานาสันตุปาตวาสาเพทุขาหูปัสเมตุเตสักกตวาธรรมรัตนังโอตถังโอตมังวลังปริลาภูปัสมนังธรรมเตเจนะโสตินานาสันตุปาตวาสาเพมยาหูปัสเมตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอตถังโอตมังวลังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเจนะโสตินานาสันตุปาตวาสาเพโลคาหูปัสเมตุเตนะติเมสรนังอัญญังพุทโธเม สรณังวรังเอเตนะสัจวะเชนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวะเชนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวะเชนะโหตุเตชยมังคลังยังกินจิรตนังโลเกวิจติวิวิธังพุทุรตนังพุทธัสมังนาทิตาสมังโสทิภวันตุเตยังกินจิรตนังโลเกวิจติวิวิธังพุทุรตนังธัมมาสมังนาทิตาสมังโสทิภวันตุเตยังกินจิรตนังโลเกวิจติวิวิธังพุทุรตนังสังฆสมังนาทิตาสมังโสทิภวันตุเต ขาพยาปตาจนิพยาโสกาปตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังบุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปาสิสิติยาทานันจะทันตุสัทธายสีรังลาขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุคันจันตุเทวตาคตา พระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจนะลักขังพันธามิสัพพะโส
อนิจจาวัฏสังขารา
อุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังโฆปัสโมสุโข สัพเพสตามรันติจามาริงสุจามาริสเลตาเทวาหังมาริสามินาทิเมเอตสังสโย
ครับเปิดพระส่งด้านหลังครับผม รับผ้าผืนใหม่อีกครั้งหนึ่งกลับชาติเกิดใหม่แล้วอธิษฐานเอาสิ่งที่ดีๆนะครับ
จิรังวะนิยัง
กายโยปัตเวงอนิเจนนิชุตโอเปตวิญญาโนนิรันทังวัตลิงคลา
เปิดพระส่งด้านหลังเลยครับ เรียนเชิญทุกท่านกล่าวคำถวายสังฆทานว่าตามผมนะครับ สุปฏิปันโน
สุปฏิปันโน
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
สาวกสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
พุทธรูปานิ
พุทธรูปานิ
จีวรานิ
อิจีวรานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
สังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
สังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
พุทธรูปานิ
พุทธรูปานิ
อิจีวรานิ
อิจีวรานิ
สังฆทา นานิ
สังฆทานานิ
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
สัปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
สาธุ
ครับลุกขึ้นประเคนพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เลยนะครับทุกท่านเลยครับเรียนเชิญเลยครับ
โอเคโอเคไป
ครับมาด้วยกันนะครับมาด้วยกันก็จับจับรอด้วยกันนะครับเรียนเชิญเลยครับ
ไปช่วยกันเลยไปโอเคด้วยกัน ไปถ่ายรูป
เรียนร่วมรับบุญรับกุศลรับอานิสงส์ในการทำบุญถวายสังฆทานร่วมกันนะครับ
ไปไปไป กรวดน้ำกันคนละ โทรป่ะ ครับ
เรียนเชิญกรวดน้ำรับพรด้วย
อย่าเพิ่งอ๋อ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวิโตทินังเปตานังอุปกาปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
หลังจากรถไปก็เจ็บ
สัพเพปิโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสนิจังวุธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังภาลังอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกภลวัฏโกวันนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพะ ทุกขโรคาพยาเวลาโสกาสาจุจุปัตตวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุธิชยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวเสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังอาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพ มังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเต
เสร็จเรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเรียนเชิญ
ท่านนำชื่อผ้าไตรไปสวดคืนนี้
นำน้ำที่ท่านกรวดนะครับ
ท่านจะสิ้น
ออกประตูด้านทิศตะวันออก
เมื่อกี้ท่านเอ่ยชื่อแล้วใช่ปะ
ใช่
นะครับ นำไปอธิษฐาน